สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนครับ นี่คือวิกฤตของผู้ประกอบการ 30 หรือที่เรียกกันว่า รับจ้างไม่ประจำทาง ผมขึ้นหัวข้อว่าวิกฤต มันมีความหมายได้ 2-3 อย่าง หลังจากที่รัฐประกาศโควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่น หรือสามารถไปไหนมาไหนได้นะครับ คือทุกอย่างโควิดเนี่ยลดผลกระทบลงมาก ถ้าเข้าขั้น เรียกว่าเข้าขั้นดีที่สุดละ แต่ตอนนี้ครับ มันกลับวิกฤตอะไร อันแรกรู้ไหม แรกก็คือ พนักงานขับรถ หายไปเลย พอรถเปิดวิ่งได้ปกติเนี่ย คนขับ หลังจากโควิดมาเขาก็เปลี่ยนอาชีพกัน ไม่มีคนขับ รถที่จอดอยู่ที่นี่ไม่มีคนขับนะ คนขับเปลี่ยนอาชีพหมด ถามว่าคนขับไปทำอะไร ไปขับรถบรรทุก ไปขับรถส่งของ คือ Import Export ที่เขาวิ่งอย่างเคอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เปลี่ยนอาชีพหมด หรือไม่ก็ไปขับรถอื่นหมด บางคนไปทำก่อสร้าง บางคนไปทำงานที่ไม่เกี่ยวกับรถอีกเลย เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นเนี่ย2 ปีกว่า รถไม่ได้ขับ คุณคิดเอาแล้วครอบครัวเขาจะอยู่ยังไง ก็จำเป็นครับที่จะต้องเปลี่ยนอาชีพ เราเข้าใจ ประเด็นที่สอง หลังจากวิกฤตโควิดผ่านไป อีกวิกฤตหนึ่งก็คือ วิกฤตน้ำมันแพง พอน้ำมันแพง ค่ารถยังปกติ ค่ารถเมื่อ3 ปีก่อนเป็นยังไง น้ำมัน40 บาท 30 กว่าบาท ค่ารถก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ ไม่ได้มีอะไรกระเตื้องขึ้น ไม่มีอะไรกระเตื้องขึ้นเลย นี่คือประเด็นสำคัญอย่างยิ่งที่รถบัส รถปรับอากาศ ผู้ประกอบการ30เดือดร้อน เดือดร้อนมาก นะครับเดือดร้อนมาก ผมอยากให้พวกเราเนี่ยลองรวมตัวกันแล้ว ลองมานั่งคุยกันเราจะหาทางออกกันยังไงโดยเฉพาะเรื่องของคนขับ เรื่องของน้ำมันแพงเนี่ยเรามองไปตามวิกฤตโลก ที่มันต้องเป็น แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันลดละ สามารถที่จะทำให้ราคาถูกลงได้ นะครับ เขาพูดกันเขาถกปัญหากันเรื่องนี้มากในภาครัฐ หรือผู้ที่ทำงาน เกี่ยวกับ รถบัสรถทัวร์ หรือว่ารถต่างๆรถขนส่ง สินค้ารถบรรทุก และอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำมันเนี่ยทุกคนเขาก็ ออกมา มีบทบาทกันนะครับ นี่คือรถจอดเต็ม งานมีแต่ไม่มีคนขับเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับ เป็นเรื่องที่น่ากลัวผมประกาศรับคนขับมา หลายเดือนแล้วนะ เชื่อไหมยังไม่มีคนมาสมัครเลย เวลานี้เวลามีงานก็ต้องออกไปเอง อันตราย อันตรายกับผู้ประกอบการธุรกิจแบบนี้จริงๆ ช่างประจำอู่เขาก็ไปเป็นคนขับรถ มันเปลี่ยนอาชีพกันเป็นคนขับรถ ส่งของอยู่ในกรุงเทพ อีกคนหนึ่งก็ไปทำงานประปา นี่คือช่างมีฝีมือด้วยนะ ต่อรถบัสรถทัวร์ได้ทั้งคัน ตอนนี้ต้องเปลี่ยนอาชีพ นี่คือความเดือดร้อนของผู้ประกอบการ ชัดเจน นะครับ และในโอกาสเดียวกันนะที่ ใครที่ดู ไลฟ์ตรงนี้นะครับ ที่อยากจะมาทำงานด้วยกับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ แล้วก็ติดต่อกันมา วันนี้ที่ออกมาพูดตอนเช้าอย่างนี้ก็เพราะว่า ผู้ประกอบการวิกฤตจริง แล้วรถจอดดูสภาพรถจอด นะครับรถจอดมันเสียหายเยอะมาก ดังนั้น วันนี้ที่ใครมีความคิดนะครับที่จะ เปลี่ยนอาชีพหลังจากเปลี่ยนอาชีพเพราะรถบัสรถทัวร์หยุดไป2 ปีกว่าจะหันกลับมาขับรถบัสมาที่ผมก็ได้นะครับ ตอนนี้งานเข้าแต่ไม่มีคนขับเดือดร้อนจริงๆ